สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นดาวนะครับ หุ้มข้อนะครับ หรือว่ามิกนะครับ อ่าก็ตัวนี้มีสองสีนะครับ วัสดุนะครับจะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะครับ ตรงกลางสีดำจะเป็นผ้าชิ้นเดียวนะครับอ่าดาวจะเป็นสีเขียวนะครับ วัสดุข้างหน้าก็จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับ ตัวแปลกๆแบบนี้นะครับ จะมีน้อยนะครับ นานๆจะมีสักหนึ่งรอบนะครับ สายตัวนี้ถอดได้นะครับ จะหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แกะออกก็ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สนใจแบบไหนทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นวมหนาเลยนะครับ ซอฟต์ถอดได้นะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ อ่า ก็สนใจทักมาได้นะครับ หรือไม่ก็ดูแบบอื่นได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ